สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะจากสวนมารีจ้า สวนมารีจ้า <laughs> คิดถึงพี่น้องเลยนะ <laughs> เพราะว่าบอนเรามีปัญหานะ ก็เลยไม่ได้ติดต่อพี่น้องเรื่องบอนสีเนาะ เพราะว่าก็ลงอื่นๆให้พี่น้องได้ชมอยู่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามมารีนะคะบอนสี วันนี้จะมีบอนสีนิดหน่อยค่ะ มีบอนสีนิดหน่อยนะ มีไม่เยอะนะคะจ้ะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ เพราะว่าที่ชำผ่านมาที่ก็มีพี่น้องหลายท่านที่ถามเข้ามาว่า มีบอนสีไหมแต่ทีนี้ว่ามันลงแต่ละคลิปนะคะ แป๊บเดียวก็หมด มารีอยู่สระแก้วนะคะ อยู่จังหวัดสระแก้วอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสระแก้วเลยนะคะ ถ้าท่านไหนอยากมาเที่ยวชมก็ทักแชททัก add ไลน์มาได้ เดี๋ยวมารีจะส่ง location ให้นะคะจ้ะแล้วก็วันนี้มีบอนสีนะคะ มีบอนสีนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยจริง ๆ เลย เพราะว่าพี่น้องที่ถามเข้ามา มารีก็บอกว่ายังชำอยู่ มันก็ยังไม่โต มันไม่โตพอที่จะปล่อยได้ เพราะว่า มารีไม่ได้ติดชื่อแต่ละกระถางนะคะทำงานคนเดียวแบบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแต่ละวันเนาะขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เยี่ยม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  มีนิดหน่อยค่ะ มีไม่เยอะนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะจ้ะแบบว่าบางบอนบางท่านก็ส่งไปมารีลืมสับสนช่วงที่วุ่นวายนะคะ ช่วงที่วุ่นวายยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วย บางท่านก็ส่งไม่ตรงปกให้ไปมารีก็คือเคลมให้เป็นเงินไปแล้วกันคืนเงินให้ไปนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะจ้ะ ยังไงวันนี้มารีก็มา ให้อวดนิดหน่อยเนาะอย่ายาวเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะโหลดยากนะคะ มีลูกไม้อยู่สองกระถางนะคะ ลูกไม้เป็นลูกสัจธรรมนะคะ แต่เขาไม่ได้พ่อได้แม่มาเลยเขาจะไปโทนขาวนะคะ กระถางนี้350นะคะ ลูกไม้ต้นที่หนึ่งนะคะจ้ะลูกไม้ต้นที่สองเซตเดียวกัน ลูกไม้เซตเดียวกันนะคะ อันนี้450ทุกกระถางที่มารีบอกไม่รวมส่งทุกอย่างนะคะ ถ้าท่านไหนอยากได้แบบส่งห่อตุ้มค่าส่งอยู่ที่60 บาทเช่นเคย แล้วก็บวกอีก10 บาทต้นต่อไปนะคะ ถ้าท่านไหนต้องการแบบกระถางคือ1กระถางบวกที่150ส่งทั้งกระถางแบบตะกร้าให้นะคะ แล้วก็บวกอีก20 บาทต่อกระถางนะคะจ้ะ นะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงที่มารีพูดไปก็ทักมาถามได้นะคะจ้ะ อันนี้บอกไปแล้วราคาเนาะ จ้ะแล้วมีง้าวกวนอูค่ะง้าวกวนอูกระถางนี้นะคะ มี ง้าวกวนอูมีไม่กี่กระถางนะคะท่านไหนไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะรองวดต่อไปนะ มีไม่กี่กระถางนะคะ มารีต้องขอโทษพี่ป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะคะ ของมีจำกัดนะคะจากง้าวกวนอูกระถางนี้นะคะ350ค่ะ มี2ต้นนะคะจ้ะ แล้วก็ กวนอิมค่ะ กวนอิมกระถางนี้นะคะมารีชอบขายใหญ่ๆอย่างนี้นะขายเล็กๆอ่ะไม่มั่นใจในการขายแล้วไม่มั่นใจในสินค้าของเราจะไปแล้วจะมีคุณภาพไหมมารีก็สงสารพี่น้องเนาะแล้วก็หาเงินได้กว่าจะได้แต่ละบาทนะคะ อย่า มารีก็เห็นใจไม่อยากขาย baby baby พี่น้องก็ถามกันเข้ามาเยอะ baby baby นะเพราะทำมือใหม่ๆแล้วมารีเป็นห่วงนะคะ จากใจเลยค่ะมารีเป็นห่วงห่วงเรื่องเงินเราหายากเนาะพี่น้องเนาะ หายากอีหลี อันนี้190 บาทเด้อค่ะเด้อ190 บาทมาร่วมทรงเด้อค่ะเด้ออยากได้แบบกระถางกระทรงให้ได้ค่ะทรงแบบตะกร้าเนาะจ้ะ นะคะแต่กวนอิมมีไม่กี่กระถางนะคะ มันมีเล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ นางไหมนางไหมค่ะ นางไหม250ไซส์นี้เลยนะคะนางไหมนะคะนางไหมมีหลายต้นนะคะถามเข้ามาได้ค่ะส่งแบบห่อตุ้มอะไรมารีก็แจ้งไปแล้วเนาะจ้ะ นางไหมมีลายกระถางอยู่นะคะนางไหมนะคะ พญาพันวังพญาพันวังมี2กระถางนะคะ พญาพันวังมี2กระถาง วันนี้มี2กระถางเอา ใส่เราไม่หัน แบบ เดี๋ยวโดนยำอีกโอ้ย พญาพันวังยังไม่กัดสีนะคะมี2กระถาง นะคะ โอ้ยมีกระถางเดียว นี่มองยังไง นะคะแล้วก็ตัวนี้มารียังไม่ทราบชื่อดีน่าจะเป็นจองถนนไหมไม่แน่ใจนะคะตัวนี้350จ้านะคะ350นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นจองถนนไหมนะคะ ลมแรงแรงวันนี้ลมพี่น้องบ้านน้องพี่น้องลมแรงไหม นะคะ อันนี้น่าจะเป็น อะไรอะ นางพลิ้ว ต้นนี้ก็เป็นนางพลิ้วนะคะ290จ้าไม่รวมส่งนะคะไซส์นี้เลยมารีไม่ขาย baby นะคะไม่ชอบขายเพราะว่ามันไม่มั่นใจในการต้นไม้ที่น้องเอาไปนะคะจ้ะ แล้วก็มี Black Beauty นะ Black Beauty ไซส์นี้มี2ต้นนะคะไซส์นี้มี2ต้น190 บาทไม่รวมส่งนะคะ Black Beauty ต้นเล็ก baby ไม่ baby มากนะคะฟื้นแล้วเรียบร้อยแข็งแรงแล้วนะคะอโลฮานะคะอโลฮาไซส์นี้เลยค่ะ800 บาทนะคะ800 บาทนะคะเรามาเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยววิดีโอมันจะโหลดยาวนะคะจ้ะ แล้วก็มี ตะละแม่กุสุมา ตะละแม่กุสุมากอนี้มีจากใบเนาะมีจากโอแมน มี3ต้นค่ะ นะคะ ขอ450นะคะ ตะละแม่กุสุมากอนี้มี3ต้นนะคะ นี่ มี4ต้นค่ะ450นะคะมี4ต้นนะคะ จ้ะ มีกระถางเดียวนะคะแต่ละแม่กุซังมามีกระถางเดียวนะคะนางพลิ้วแจ้งไปแล้วเนาะนางพลิ้วไปแจ้งไปแล้วนะคะนางไหมมีเยอะนะคะ แล้วก็มีเพชรพิรุณนะเพชรพิรุณมีเหมือนเดิมค่ะ2กระถางนะคะวันนี้โปรให้เลยค่ะวันนี้โปรให้เลย290นะคะสองต้นนะคะกระถางหนึ่งมี2ต้นนะคะจ้ะ แดงวัวค่ะแดงวัวกระถางนี้นะคะ แล้วมี2กระถางด้วยนะ มี2กระถางแต่กระถางนึงกระถางนี้มีเยอะแล้วมีเยอะมีเยอะเอ้ยไม่ใช่มีเยอะแล้วสิ1 2 3 4 5กระถางนี้มี5ต้นแดงวัวนะคะขายอยู่290ไม่รวมส่งนะคะ แล้วมีกระถางหนึ่ง นี่เลยค่ะ เท่ากันค่ะราคาเดียวกันมารีมีแค่ปลายนะคะมีไม่เยอะนะคะนะคะ นะคะ แล้วมีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกไหม <laughs> ถามใคร <laughs> นางไหมถามเข้ามาได้นะคะนางไหมถามเข้ามาได้ อันอื่นๆก็ไม่กล้าขายมันยังไม่ ที่แน่มีนางไหมมีกวนอิมมีนางพลิ้วมีแดงวัวนะคะมีลูกไม้2กระถางที่ให้ดูรอบแรกไปนะคะ แล้วก็ น่าจะมีไก่อมรินอยู่นะ คะ แล้วกวนอูก็ให้ดูแล้วเนาะ นางพลิ้วให้ดูแล้ว โคสุภราชไหมโคสุภราชก็มีนะถามมาได้นะคะโคสุภราชเดี๋ยวมารีให้ดูต้นเนาะ เงากวนอูกระถางนี้นะ เงากวนอูกระถางนี้นะ เอา190 บาทนะคะกัดสีแล้วมีกระถางเดียวนะคะมีกระถางเดียวโคสุภราชนะคะมีสองต้นนะคะกระถางนี้ค่ะ190 บาทค่ะนะคะทุกกระถางไม่รวมส่งนะคะราคาส่งมารีแจ้งไปต้นคลิปแล้วนะคะ จ้า สนใจไหนก็ถามมาได้นะคะ เอ้ย แล้วก็ ลูกไม้แดงมีอยู่นะมีลูกไม้แดงมีอยู่แค่ กระถางเดียวนะคะ อึ๊บ อึ๊บแบ่งออกไปนะคะกระถางเดียวนะคะ350จ้า นะคะ โอเคค่ะ นะคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอแค่นี้นะคะ มารีขอบพระคุณพี่น้องอย่างมากเลย อย่าลืมกดติดตามนะคะ <laughs> เช่นเคย ฝากด้วยนะคะ ฝากคลิปด้วยนะคะ ยังไงก็ขอโทษขออภัยถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะ FC <laughs> บ๊ายบาย